<laughs> ไม่แมงลัก ไข่ต้มมันร้ายใช่ไหม ไปไหนอีกก็เล่นอะไรอีกก็เล่นที่คีบผมแม่อีกอะ ไปหาเพื่อนหลานแล้วเพื่อนนอนอยู่ เขานอนกันทั้งนั้น มีแต่เธอสองตัวนี่แหละไม่นอนกัน <laughs> กะเพราไปไหนแล้วกะเพราบอก อ่ะกะเพราไปไหนละ หาตัวยากจริงๆเลยกะเพรา
หลังบ้าน
กะเพราก็ ตานั้นยุบลงแล้วนะคะยุบหายเข้าไปแหละแต่ว่า ยังแบบ เหมือนกับว่าเพราะว่า พอลูกตามันยุบหายเข้าไปข้างในอ่ะ มันก็เหมือนกับว่า เปลือกตาน่ะมันเหมือนจะปิดตาม แม่คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะเพราะว่าลูกตามันยุบใช่ไหมมันไม่โปนอ่ะ เปลือกตามันก็ ทำท่าจะปิดตามอะค่ะ ถ้าว่าแม่ดูไม่ผิดอะนะคะเพราะจับตัวยากมากแล้วแบบ แม่ไม่มีอันนั้นแล้วไงไอ้ขาตั้งโทรศัพท์เวลาอัดวิดีโออะ ถ้ามีนะแม่จะตั้งแล้วก็จะอัดจะให้ทุกคนได้เห็นว่าเวลาที่แม่ป้อนยาเขาหรือใส่ยาเขาเนี่ยโอ้โหมันยากมาก
40 บาท
โอ้ซื้อที่ไหนที่ไหนอ่ะมีแม่ร้าน20 บาทมีไหม
มี
ฮะ
มี
ซื้อมาให้หน่อยเลย พ่อไปตัดผมที่เอ้ยไอ้200,000ไปตัดผมใช่ไหมแวะซื้อมาให้หน่อยเลยเดี๋ยว แผลคือมือแม่เนี่ย มีแผลเต็มไปหมดแล้วตอนนี้ โดนกะเพรากัดบ้างข่วนบ้างคือแบบสุดๆอ่ะ200,000เจ็บ จุ๊บแน้นอีกแล้วเอ๊ะแมงลัก น้องคนอื่นเขาหลับเขานอนกันเธอสองตัวนี่ ไม่ อยู่ทุกมุมเลยที่นอน นี่บุญเกิด ไออะไรแล้ววะ ลูกเยอะจำชื่อไม่ค่อยจะได้ต้องตั้งสติ สีดา อนวดปั้นจันสบาย200,000แม่หลงเอาอันนี้ใครเหล่าอันนี้ ฮะอันนี้ใครเอานอนกับแม่หลงก็ได้อะนอน นอนกับแม่หลง แม่หลงอย่าตีร้านเรานะ หลงนั่นไร หลับ บางทีแบบเวลาจะนึกชื่อ ต้องตั้งสติแป๊บหนึ่ง ว่าตัวนี้ชื่ออะไรอะไรแบบเนี้ย อ๋อมันกัดอ๋อมันกัดอีกแล้ว อ๋อ ไข่ต้มมันลาย ดูมันดูมัน เอา